ข้าวจี่เนี่ยจ้า
เอาจากปั้นครับ
ปั้นเท่าใด
ปั้นสิบบาทครับ
ปั้นหนึ่งค่ะ เอาอะบ่ต้องใส่ถุงค่ะ เอาอันบ่ฮ้อน อันใดบ่ฮ้อน
มันสิมันฮ้อนมือเลย เอาเอาแบบบ่ฮ้อนบ่
เออเอาแบบบ่ฮ้อน
เอา
ใส่แค่นั้นละค่ะ ใส่แค่นั้น
บ่ใส่ถุงมันติด
ขอบคุณค่ะ เออ พอดีกิน ขอบคุณค่ะ
มันเจ็บเหงาแขนแขนเหงาแขนหัวหมูนะพักสักเดือนนึง
เอาไหมเป็นสองร้อย
น้อยก็บ่ไปซอยเนี่ยน้อยก็บ่ร้ายไปยากเลย
แม่ไอ้ไอ้ยังไม่ทำมาให้ผมเลยนะ มีมูนนอนน้อยคืนนี้นอนสองชั่วโมงขับรถมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันใดคะนะอันใดคะลูก เบิ่งเอาจ้า ร้อยเดียวค่ะลูกทั้งนี้ห้าสิบค่ะ โซดค่ะลูกเอาเมื่อพัดเพชรเด้อ
เผ็ดคักเนาะ
ค่ะค่ะลูก โซดค่ะอ้วนโซมันอ้วนค่ะ
จ้า
เนื้อแดง
อันนี้ได้ถุงเท่าใดแม่
ถุงละร้อยเดียวค่ะลูกร้อยเดียวค่ะ เอาเก้าสิบก็ได้ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
คนคนมาคน โอ้ยไปเลย โอ้เท่าไหร่ดียาย ร้อย อะไรจ้าโป่งค่ะโป่งจ้า จ้าโป่งค่ะ จ้า สดค่ะทางนี้จ้า จ้าสดค่ะผู้สันน่ะสดค่ะทำใหม่ค่ะเบิ่งเอาหมองทำค่ะ จ้า ไหนคะโกกอยู่นี่จ้า กอโกกค่ะ โกกอยู่นี่เลยค่ะแท่งนั่งทั้งนอนเลยจ้ะ
ไข่นกกระทาทอดไหมครับ
เก้าบาทกับสามสิบบาท ตัวนี้เลย ไก่หมุนร้อนๆจ้า
เราอยู่แค่กอกครับผม
เก้าบาทไอ้นะเด้มันก็มุกเด้เจ้านะ
หลายเจ้า
โลละซาวค่ะ
มาไปตาคนกำลังมา
จังหวัดนะ
มาลงเจ้า
เอาประทานบัตรเดียว
เมื่อวานจะไปนั่งแม่
มาของกันได้บัตรมา
อืมพวกมากันนั่งกินข้าว
มาบ้านกันเซยอยู่
เมื่อวานเนี่ยก็ไปนั่งแม่เขาไปเขาเขาไปใกล้แม่
ถ้าเตรียมพ่อนั่งเคยได้แบบ ถ้าแบบถ้าแบบเขาอดทนวันไหนเขาจะมาก
อันอินอีนิดมันจะเอา
บ่แม่โลเท่าใดจ๊ะ โลละเศร้าห้าวะ
แม่เลือกแม่
แม่สิเหมาให้นี่สามสิบบาทสอง เอาเอามาเออแล้วเอาเอา ใส่ถุงไป ไอ้หนักไรดีเนาะเจ้าเป็นเจ้า กล้ามกระปูจากบาท
ว้า ห้าบาทจ้า ลองกองหวานๆ จ้า เนื้อก้อย เนื้อย่างเด้อ
นาวีมาซื้ออะไรนาวี ดูได้ค่ะ ปลาหมึกแปดสิบค่ะ